สวัสดีครับวันนี้เอาพี่ใหญ่ มารีวิวให้ชมกันนะครับ กับ Cold Steel Recon 1 นะครับ แหม เป็นมีดที่เรียกได้ว่ากว่าจะหา โอกาสและราคาเหมาะๆเพื่อจะซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยมันยากมากนะครับเนื่องจาก ราคามันแพงนะครับใช้คำว่าแพงมากนะครับ ก่อนหน้านี้ราคามันแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาท 4,000 กลางๆนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโดดไป 5,000 กลางแล้วนะครับสำหรับมือหนึ่งนะ ก็โหดเอาเรื่องนะครับโหดเอาเรื่อง แต่ตัวนี้ผมได้มือ2มานะครับราคาก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ในเรท 3,000 นะครับก็ถือว่าพอซื้อมารีวิวซื้อมาเล่นซื้อมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้นะครับผมก็เป็นคนที่ ทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีหรือมีเงินมากมายอะไรนะครับ โอเคนะครับ Cold Steel Recon 1 ตัวนี้เป็นมีดที่เหมาะสำหรับ ใช้งาน ได้ทุกรูปแบบเลยทั้ง EDC ก็ได้นะครับแต่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องพกแบบ ไอ้นี่นิดนึงนะครับพกแบบกับกางเกงที่มันแข็งแรงนิดนึงเนื่องจากมันมีน้ำหนักตัว เยอะนิดหน่อยนะครับเยอะนิดหน่อยแล้วก็ตัวมันใหญ่นะครับ กระเป๋าก็ต้องลึกนะครับถ้าพกกับกระเป๋านะ เป็นกางเกงคาโก้หรือกางเกงยีนที่กระเป๋าลึกก็ได้นะครับ แล้วก็ ใช้ ออกแคมป์ได้นะครับนี่ใช้เข้าป่าได้นะครับฟันไม้ฟันอะไรได้เลยนะครับหายห่วงนะครับเนื่องจาก ใบมีดเนี่ยหนาปึกปักนะครับระบบล็อกแข็งแรงเป็นไทล็อกนะครับ นี่ สามารถหั่น ฟันไม้ใหญ่ๆได้นะครับ อย่างเช่นเรามีท่อนไม้เนาะ เราก็วางมีดกับท่อนไม้แล้วเอาไม้ชิ้นหนึ่งทุบที่สันมีดเพื่อตัดไม้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวพังนะครับเนื่องจากมัน แข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งที่เหมาะกับมันก็คือแนวป้องกันตัวนะครับเนื่องจากมันเป็นมีดแบบ full size นะครับใบ4นิ้ว เรียกได้ว่าต่อสู้นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะ ไม่เห็นผลนะครับในการโจมตีนะครับโจมตีถ้าสมมติโจมตีเข้าไปทีหนึ่งเนี่ยผมว่า โอกาส ในการชนะในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยสูงมากๆนะครับถ้าเทียบกับมีดที่ใบสั้นๆประมาณ3นิ้ว 3.5 นิ้วนะครับแต่ เตือนไว้ก่อนว่าไม่แนะนำและไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับถ้าเจอเหตุการณ์อะไรที่ เสี่ยงชีวิตหรืออันตรายเนี่ยก็แนะนำให้หนีก่อนนะครับถ้าไม่จวนตัวจริงๆก็ไม่แนะนำให้ใช้ ของพวกนี้นะครับ แต่ก็มีอีกกรณีนึงอย่างเช่นเราโดน สัตว์ป่าทำร้ายหรือว่า เราอยู่ตามบ้านเนี่ยเราโดน หมาบ้าหรืออะไรเข้ามาทำร้ายเข้ามากัดนะครับ ก็ สามารถใช้ตัวนี้ป้องกันตัวได้นะครับ ถ้ามันจนตัวจริงๆนะครับ ถ้ามันทำร้ายเราจนเราแบบเราจะสู้ไม่ไหวจริงๆแล้วนะครับ ก็ นี่ฮะหวังผลได้นะครับ รับรองตายแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้ราคาบอกไปแล้วนะครับ มือหนึ่ง 5,500 กว่าบาท 5,500 5,600 นะครับ แล้วก็ ระบบเปิดเดี๋ยวขอให้ดูระบบ ให้เพื่อนดูระบบเปิดก่อนนะครับ เป็น thumb stud นะครับ นี่ เปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา แต่ถ้าเป็นมือซ้ายเนี่ยแนะนำให้ ย้ายตัว stud เนี่ยไปอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่มันจะยาวไม่เท่ากันนะ เห็นไหมครับ นี่แล้วก็คลิปเหน็บของเขาเนี่ย ก็ในกล่องเขาจะให้มา 2 อันนะครับ อันนี้เป็นคลิปเหน็บสำหรับคนถนัดขวานะ ถ้าถนัดซ้ายเขาจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีให้มาเลยนะครับ นี่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ก็เปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ แล้วก็ปิดได้ด้วยมือข้างเดียวเหมือนกัน แต่ตอนปิดเนี่ย จะเห็นได้ว่าตัวโคนมีดเนี่ยคมเขาขึ้นมาเกือบสุดเลยนะ เวลาวางนิ้วสลับ ให้มีดตกมาโดนนิ้วเนี่ย ก็แนะนำให้ยันไปจนสุดอย่างนี้เลยนะครับ อย่าวางอย่างนี้นะครับบางทีมันอาจจะโดนคมมีดได้นะครับ ให้เราวางประมาณนี้นะครับ เวลากดก็ อย่างนี้ เวลามันตกลงมา มันก็จะโดนแค่ ส่วนที่ไม่คมตรงนี้นะครับ นี่ แต่ถ้าสำหรับมือใหม่เนี่ย แนะนำให้เปิดปิดด้วย 2 มือดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับ จะได้ปลอดภัยนะ ประมาณนี้นะครับ ทรงใบมีดของเขามีให้เลือกทั้ง 3 ทรงเลยนะครับ ทั้ง drop point แบบนี้ แล้วก็เป็นทรง clip point นะครับ แล้วก็เป็นทรงทันโตะนะครับ อเมริกันทันโตะ ความยาวใบมีดก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมให้ดูขนาดความยาวนะครับ full size เลยนะครับ 4 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ 10.3 เซนนะครับ ด้ามจับก็ยาวประมาณ 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้วนิดๆนะครับ เป็นเซนก็จะอยู่ที่ประมาณ 12.5.7 เซนนะครับ ความยาว overall เลย จะอยู่ โอ้โห เลยไม้บรรทัดผมอีกนะครับเนี่ย ประมาณเอาแล้วกันนะครับ น่าจะประมาณ 9 นิ้วได้นะครับ หรือไม่ก็เกือบเกือบ9 นิ้วนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดนะครับ ปึกปักเต็มไม้เต็มมือนะครับ พอๆกับตัวสปาร์ตันเลยนะครับ ที่ผมเคยมีนะ Cold Steel สปาร์ตันนะครับ แบรนด์นี้ไว้ใจได้เรื่องความแข็งแรงความทนทานนะครับ อาจจะดีไซน์ไม่ได้ สวยโฉบ มากนะครับ ไม่ได้เป็นมีดที่เอาไว้เปิดเล่นใช้ สนุกสนุก แต่มันเป็นมีดที่ใช้จริงจังได้นะครับแล้วก็ไว้ใจได้นะครับ ความหนาของสันมีดเกือบเกือบ5มิลเลยนะครับ ประมาณ 4 มิลได้นะครับ 4 มิล ความหนาของด้ามจับ ด้ามจับก็จะหนาอยู่ประมาณ 1.4 เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ 1.4 เซนครับ ก็เรียกได้ว่าใหญ่ยาวราวสัตว์ป่านะครับ นี่แต่ก็ยังเป็นไซส์ที่พกได้นะครับ ไม่ได้แบบยาวจนพกไม่ได้เลยนะครับ ถือว่ายังพกได้นะในกระเป๋ากางเกงผมลองพกดูเลยนะครับกับกระเป๋ากางเกงยีนกระเป๋า กางเกงคาโก้พวกนี้นะครับ แล้วก็ใบมีดทำผิวมาเป็นผิวสีดำนะครับ เป็น DLC สีดำแต่มันจะออกเป็นดำแบบเงาๆหน่อยนะ ไม่ใช่ดำด้านแบบของ Spyderco นะครับเดี๋ยวขออนุญาต นี่ แล้วก็ร่องรอยมันจะขึ้นง่ายกว่าของ Spyderco นะครับ Spyderco ที่เป็นตระกูลพารานะ แล้วก็รุ่นสูงๆของเขานะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นอย่างอันนี้น่าจะเป็นทำเป็นไดสีมาเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นรอยมาง่ายเหมือนกันนะ แล้วก็ดูเปรียบเทียบไซส์นะครับ อย่างกับพ่อลูกนะฮะ เห็นไหมครับว่ามันใหญ่ยาวขนาดไหน นะครับ นี่นะฮะ ก็ จะเรียกได้ว่ามันทำผิวใบมีดมาได้แบบ ด้อยกว่าของ Spyderco นั่นเองนะครับ แต่ถ้า เราเอาไปใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ยังไงมันก็ขึ้นรอยอยู่แล้ว เพียงแค่มันขึ้นง่ายกว่าของ Spyderco เฉยๆนะครับ แล้วก็ ยิ่งขึ้นรอยมันยิ่งเท่นะครับ มีดพวกนี้มันจะทำให้เราเห็นร่องรอยการใช้งานนะครับ อย่างอันนี้ผมได้มือสองมาก็มีร่องรอยการใช้งานไปแล้วนะครับ แล้วก็คมมีดผ่านการลับคมไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังสภาพสวยอยู่นะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ยังอยู่ในสภาพที่ประมาณ 85% ได้นะครับ 90-85% นะครับ เห็นไหม มีร่องรอยการใช้งานแต่ยังไม่ได้หนักมากนะครับ ทรงใบมีดทรง drop point นะครับ มียิงโลโก้มาคำว่า Recon 1 นะครับ ส่วนด้านนี้ ยิงมาว่า Cold Steel นะครับ เหล็กที่ใช้ก็จะเป็น S35VN นะครับ เป็นเหล็กตัวใหม่ล่าสุดแล้วของเขาแล้วแหละ ผลิตที่ไต้หวันนะครับ Made in ไต้หวัน แต่แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ของทางฝั่งอเมริกานะครับ สวยงามนะครับ ด้ามจับเป็น G10 นะครับ G10 แท้นะครับ เห็นไหม แต่ถ้าเป็นพวก Mini Recon 1เนี่ย ด้ามจับมันจะเป็น GFN นะครับ ก็คือเป็นพลาสติก เสริมใยแก้วเข้าไปนั่นเองนะครับ ลายนี่เป็นลายเดียวกันเป๊ะเลยนะ จาก Mini Recon 1ที่ผมเคยมีนะครับ แต่ว่า ตัวด้ามจับของมินินะครับ ของไอตัวรุ่นเล็กอ่ะ มันค่อนข้างจะลื่นนิดนึงนะครับ มันไม่ค่อยหนึบมือมาก แต่อันเนี้ยเป็น G10 เนี่ยผมว่าหนึบมือดีนะ แล้วก็ด้วยการออกแบบ ด้ามของเขาเนี่ยเห็นไหม มีร่องนิ้วต่างๆเนี่ยจับปุ๊บแล้วแบบรู้สึกมั่นใจนะครับ มั่นใจ 100% เลยนะครับ ว่าการฟันหรือการแทงเนี่ย เราจะ มีดที่เราจับถือเนี่ยจะไม่หลุดมือแน่นอนนะครับ ระบบล็อกของเขาเป็น Triad lock นะครับ หรือว่า back lock นั่นแหละ แต่ว่าเขาออกแบบมาได้แบบ ทำให้มันแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับ นี่ เห็นไหมมันจะมีระบบ สัมผัสถึง 3 จุดนะครับ เขาเลยตั้งชื่อว่า Triad lock นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจุดไหนบ้างนะ แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะแข็งแรงกว่า back lock ทั่วๆไปจริงๆแหละครับตามที่เขาโฆษณานะครับ เวลาปลดล็อกก็กดตรงนี้นะครับ กดลงไป กดแค่นี้ไม่ออกนะครับ ต้องกดจนเกือบสุดเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยกดจนเกือบสุดเลยนะครับ ใบมีดถึงจะ อิสระจากการล็อกนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้นะครับ ถ้าเราใช้งานไปแล้วเราไปเผลอโดนอย่างเงี้ยแค่อย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันไม่หลุดนะครับ ต้องกดแต่ตั้งใจจริงๆนะครับ ถึงจะหลุด นะครับ แล้วก็ คลิปเหน็บของเขาสามารถ ย้ายฝั่งได้2ฝั่งนะครับ ติดตั้งได้2ตำแหน่งนะครับ ในกล่องก็จะมีมาให้2ชิ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อมือ2มาก็ลองถามเจ้าของเดิมดูว่ามีคลิปเหน็บสลับคนถนัดซ้ายด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ จะมีน็อตตรงนี้สลับคลิปเหน็บมาให้เป็นน็อตสำรองในตัวนั่นเองนะครับ3ตัวเผื่อน็อตตรงนี้หล่นหายเนาะ คลิปเหน็บก็จะเป็น stainless steel นะครับ แข็งแรงดีนะครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้แต่ว่ารับน้ำหนักตัวนี้ได้นะครับ แข็งแรง จุดยึดก็จะมีอยู่2จุดนะครับถ้ารวมตัว back lock ด้วยก็จะเป็น3จุดนะครับด้านบน มีร่องวางนิ้วด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะมันก็จะเป็นโค้งๆนิดนึงนะครับ จับถือก็โอเคดีเนี่ย ส่วนด้านล่างก็จะเป็นร่องนิ้วนะครับ2จุด แล้วก็จะเป็นท้องโค้งแบบนี้เข้าสเปคเลยนะครับ มี back spacer ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะว่าใช่ G10 หรือเปล่า น่าจะเป็น GFN นะครับ ไม่ใช่ G10 นะ ตัวนี้ไม่ใช่ G10 นะครับ ตัวระบบล็อกก็จะเป็นลมสีดำมาด้วยนะครับ นี่น็อตต่างๆ นี่เป็นสีดำหมดเลยนะครับ รวมถึง ด้านในด้วยนะครับ ระบบกลไกด้านในเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะว่ามันมี subframe ที่เป็นโลหะหรือเปล่านะครับ เหมือนจะ เป็นด้ามจับที่เป็น G10 ทั้งชิ้นเลยนะครับ นี่เท่าที่ผมดูนะ ปกติมีดพวกนี้มัน จะมี subframe นี่ฮะมันจะมีโลหะที่เป็น subframe ด้านในเนาะ เห็นไหม อย่าง Spyderco นะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น G10 ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น G10 ทั้งหมดเลย แล้วก็ เป็นชิ้นที่แบบหนาเลยนะครับ G10 แบบหนาใหญ่เลยนะครับ เนี่ย เหมือนจะไม่มีที่เป็น subframe ที่เป็นประกับอีกชั้นหนึ่งด้านในนะครับ ก็ ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ เวลากดเวลาอะไรก็จะไม่ยวบนะครับ เห็นไหม เนี่ย ให้ความแข็งแรง 100% เลยนะครับ มีดเล่มนี้เหมาะกับใครเหมาะกับท่านใดที่ อยากได้มีดพับที่ขนาด full size นะครับแล้วก็ ใช้งานแบบเต็มไม้เต็มมือ ลุยได้ทุกสถานการณ์ นะครับ แต่ ข้อพิจารณาก็คือไม่เหมาะกับท่านใดที่ใช้ชีวิตใน เขาเรียกว่าอะไรทำงานในเขตสาธารณะชุมชนนะครับ ที่ต้องเจอคนแปลกหน้ามากมายอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับเนื่องจาก เห็นไหมฮะ <laughs> มันเล่มใหญ่แล้วมันดูค่อนข้างจะคุกคามเลยนะ ถ้า เราหยิบออกมาใช้งานเนี่ย ตัดแค่ซองกาแฟเนี่ยคนอาจจะตกใจกันได้นะครับ ว่าเราหยิบมีดนะแบบทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาไม้ชมกันกับ นักรบรุ่นใหญ่นะครับกับ Cold Steel Recon 1 นะครับเป็นมีดที่ ออกมาเรียกได้ว่าหลายปีแล้วแหละออกมานานแล้วนะครับจนเปลี่ยนวัสดุใบมีดเป็นเหล็กตัวใหม่ที่เป็น S35VN แล้วนะครับก็ รักษาคมได้ดีขึ้นทนสนิมมากขึ้นนะครับ แต่ก็ รับคมยากด้วยนะครับรับคมยากด้วยก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าใดที่สนใจก็ลองไปหาดูได้นะครับมี ขายทั้ง ร้าน DD Night ร้าน Bangkok Tactical นะครับเท่าที่เห็นนะแล้วก็ ร้าน Tech 40 Store นะครับ แล้วก็ร้านใน Shopee นะครับเห็นอีก 2-3 ร้านอยู่นะที่เขาเอามาขายนะครับลองไปดูได้นะครับว่าชอบ ทรงไหนแบบไหนนะครับจะได้ ซื้อมาไว้ใช้งานกันนะครับ นี่แต่เรียกได้ว่าถ้า ท่านได้ลองจับสักครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าชอบมีดแนว กึ่งมีด tactical อย่างผมอยู่แล้วนะครับมีดทรงแบบ <coughs> ออกแนวต่อสู้ combat ได้อย่างเงี้ย ท่านจะถูกใจตัวนี้มากๆเลยนะครับจับปุ๊บแล้วแบบ feeling ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจับธรรมดาหรือว่าจับแบบ reverse นะครับ นี่ฮะ แต่มันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับใหญ่ๆหน่อยเทียบกับมือผมนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆเจ๋งๆเอามาให้ชมกันอีกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นมีดใหม่ของผมนั่นเองนะครับที่ได้มานะครับ ส่วน ข้อพิจารณาสำหรับตัวนี้ก็คือมันใหญ่นั่นแหละครับมีอย่างเดียวเลยคือมันใหญ่นะครับพกก็ นิดนึงนะครับ ต้องหากางเกงตัวใหญ่ๆนิดนึงอย่างที่บอกนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม สวยงามนะครับสายพันธุ์นักรบ